มาดูข้อที่สามในการหาความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มนะครับ เรายังอยู่ในเรื่องของค่าคาดหมายนะครับ สังเกตก่อนนะครับ ตัวแปรสุ่มเราเป็นแบบไม่ต่อเนื่องนะครับ ค่าคาดหมาย เขียนสูตรพื้นฐานไว้ก่อน ค่าคาดหมายก็คือ ผลรวมของตัวแปรสุ่มคูณกับฟังก์ชันของตัวแปรสุ่มนั้นๆนะครับ นี่ก็คือค่าคาดหมายของตัวนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของสิ่งที่เราต้องการหา จะเห็นว่าหน้าตาเนี่ย พิลึกกึกกือเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นในรูปของกำลังสองสมบูรณ์นะครับ ฉะนั้น เราก็ลองมาดูซิว่าเราจะทำยังไงต่อดี พอเห็นกำลังสองสมบูรณ์เนี่ยครูขอกระจายก่อนออกดีกว่า กระจายรูปออกมานะครับ ก็จะได้ค่าคาดหมาย นะครับ ในส่วนของกำลังสองสมบูรณ์คือเป็น x กำลังสองนะครับ ลบ สอง x บวกหนึ่งนะครับ ใครที่ยังไม่เข้าใจในเรื่องของกำลังสองสมบูรณ์ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ในเรื่องของกำลังสองสมบูรณ์นะ อ่ะ มาดูต่อนะครับ พอเขียนอย่างนี้ได้ปั๊บนะเราจะได้เป็น ค่าคาดหมายของตัวแปรสุ่ม x กำลังสองนะครับ แล้วก็ ค่าคาดหมายของ สอง เอ็กซ์ ซึ่งเลขสองเอาออกมานอกค่าคาดหมายได้นะครับนี่ แล้วก็บวกกับหนึ่งอ่ะ พอมาถึงตรงนี้นะฮะ สิ่งที่เราทำต่อได้ ไม่ได้เลยนะเนี่ยมันจะติดพจน์สองพจน์นี้ซึ่งเรายังไม่ทราบเลยนะยังไม่ทราบค่าเลยฉะนั้นเราก็ต้องไปหาก่อนหาอยู่สองตัวนี้ก่อนแล้วก็ ค่อยมาแทนค่าฉะนั้นสิ่งที่ครูทำได้ตอนนี้ก็คือครูติดตัวสมการไว้ก่อนนะครับติดไว้เป็นสมการที่หนึ่งไว้ก่อนนะครับ ตามนี้เลยนะ อ่าพอติดเป็นสมการที่หนึ่งสิ่งที่ครูจะต้องการหานะครับต้องการหาอันแรกนะครับครูบอกพีครูพิจารณาเลยนะ ครูหาตัวแรกก็คือ ตัวแปรสุ่ม x นะครับ ค่าคาดหมายของตัวแปรสุ่ม x หน้าตาก็คือ summation ของ x f x อืม นี่มาดูนะตัวแปรสุ่มมีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็ต้องแทนอยู่สี่ตัวนะ แล้วก็จับคู่ไปเลยนะครับอ่าตัวแปรสุ่ม ศูนย์ ศูนย์ มี ฟังก์ชันเป็นหนึ่งส่วนสามเราก็ใช้หนึ่งส่วนสามมาคูณ นะครับ ในทำนองเดียวกันอ่ะหนึ่งนะฮะหนึ่งมีฟังก์ชันหน้าตาฟังก์ชันก็คือเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองเราแทนไปนะครับเศษหนึ่งส่วนสอง บวกกับตัวแปรสุ่มสองค่าฟังก์ชันก็คือศูนย์นะครับก็แทนไปเลยฮะศูนย์ แล้วสุดท้ายทำนองเดียวกันนะครับสามคูณกับเศษหนึ่งส่วนหกนั่นเองนะครับ อะไรคูณศูนย์ก็เป็นศูนย์ไม่ต้องไปคิดนะครับศูนย์ ศูนย์เป็นศูนย์ ก็ได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง เศษสามส่วนหกก็คือเศษหนึ่งส่วนสองเหมือนกันเศษหนึ่งส่วนสองบวกเศษหนึ่งส่วนสองมีค่าเป็นหนึ่งนะครับ ได้แล้วนะอันแรก ที่ต่างไว้ก่อนครูที่ต่างไว้ที่ สองแล้วกันนะครับ ที่ต่างสองไว้ ต่อมามาพิจารณาตัวต่อมานะครับตัวนี้ได้แล้วนะนี่ แทนไปนี่เป็นแทนได้แล้วตรงนี้นะครับถูกต้องแล้วเหลือตัวนี้ครับ มาดูต่อก็ e ของ กำลังสองนะครับ เป็น summation ของ x กำลังสอง f x นะ ก็ศูนย์กำลังสอง ฟังก์ชันเรารู้อยู่แล้วอันไหนจับคู่กับอันไหนเนาะ อ่าหนึ่งกำลังสองคูณหนึ่งส่วนสอง สองกำลังสองคูณศูนย์บวก สามกำลังสองคูณหนึ่งส่วนหกนั่นเองนะครับ ศูนย์ถึงเยอะๆกำลังสองยังไงก็เป็นศูนย์ครับแล้วก็ทางนี้ก็เป็นศูนย์อยู่ดีนะครับ ก็จะได้ไปว่าเป็นเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ บวกกับเก้าส่วนหกก็คือ เศษสามส่วนสอง อ่าได้เป็นสี่ส่วนสองหรือก็คือ สองนั่นเองที่ต่างไว้เป็นอันที่ สามนะครับ หาจนครบแล้ว ทีนี้หาจนครบแล้วครูก็จะเอาในส่วนของสมการที่สองและสามที่หาได้เนี่ยไปแทนในสมการที่หนึ่งนะครับ นะ ฉะนั้น ก็ แทน นะครับ สอง และสามนะครับใน หนึ่งนะครับ จะได้ จะได้ว่า expected ของ x ลบหนึ่งกำลังสองตัวนี้นะครับได้เป็น สองลบ สองคูณหนึ่ง บวกหนึ่ง หรือมีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเองนะครับข้อนี้ก็ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ
โอ้ยทำไมไม่มา